รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Cherry, cherry, boom, boom. Ga, ga.
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนกันอีกแล้วนะครับทุกวันเสาร์บ่าย2 โมงกับผมหมอกทศพรนะครับผมรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับผมในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมหมอกจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ต้องบอกได้เลยนะครับว่า Amazing สุดๆเลยอยากรู้ไหมครับว่าจังหวัดไหน นั่นก็คือจังหวัดกระบี่นั่นเองวันนี้เราจะไปสัมผัสความงามของดินแดนภาคใต้กันนะครับผมแต่ว่าทริปนี้เนี่ยจะสนุกมากน้อยขนาดไหนต้องคอยติดตามชม และเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับ เราต้องไปตรวจสอบราคาเชื้อเพลิง แล้วก็ตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับในระหว่างที่เรารอเติมน้ำมันเนี่ยหมอก็มีเรื่องราวของพลังงานทดแทนจะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับผมพลังงานทดแทนหรือว่าแก๊สโซฮอล์เนี่ยจริงๆแล้วหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่ามีประโยชน์อย่างไร หรือว่าแค่ลดค่าใช้จ่ายเท่านั้น จริงๆแล้วประโยชน์ของแก๊สโซฮอล์นะครับนอกจากที่เราจะทำตามโครงการพระราชดำริแล้วเนี่ยยังเป็นการลดการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ ลดการสูญเสียเงินตราให้กับต่างประเทศ เป็นการเพิ่มความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศไทยนะครับผมเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มสินค้าทางการเกษตร แล้วก็เพิ่มเงินหมุนเวียนให้กับประเทศไทยอีกด้วยครับ และในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับผมยังช่วยในการลดมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้น้ำมัน เช่นฝุ่นละอองเขม่าวดำและก็สารเรือนกระจกนะครับผมยังไงเราคนไทยทุกคนต้องช่วยกันนะครับผมตอนนี้พร้อมแล้วไปเที่ยวจังหวัดกระบี่กันเลยครับ
Cherry, cherry, boom, boom. Ga, ga.
นี่เรืออยู่ทางนี้นะ
ครับซ้ายมือครับ
ครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับหมอก็พาท่านผู้ชมมาถึงจังหวัดกระบี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่นี่ทะเลสวยมากๆสมกับเป็นมนต์เสน่ห์แห่งทะเลใต้เลยนะครับผมครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่2แล้วที่หมอพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดกระบี่แห่งนี้นะครับแต่ว่าไม่ว่าจะมากี่ครั้งนะครับก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งเลยและตอนนี้นะครับหมอก็อยู่กับไกด์ของเราคนเดิมครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่ออู๊ดครับเป็นมัคคุเทศก์อยู่ที่กระบี่ครับบริษัทกอพีพีทัวร์ครับ
ครับผมพี่อู๊ดนั่นเองนะครับครั้งนี้แล้วเนี่ยพี่อู๊ดพาหมอไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ไปเที่ยวทะเลแหวกกันนะครับอีกทริปหนึ่งอีกเส้นทางหนึ่งแต่วันนี้เรามาเที่ยวเกาะห้องกันนะครับ
ครับผมสำหรับเส้นทางการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับเราจะมาชมความสวยงามของเกาะห้อง
ของเกาะห้องครับผม
และมีที่อื่นอีกไหมครับ
แล้วมีเขาเรียกว่าก็เป็นหมู่เกาะนะครับเป็นเกาะเล็กๆอยู่หลายๆเกาะก็มี5เกาะนะครับรวมๆกันนะครับมีเกาะห้องนะครับมีเกาะเหลาลาดิงแล้วก็เกาะผักเบี้ยนะครับนั่นคือ
ครับ มีอะไรบ้างครับ ครับผม
อันนี้คืออยู่ในเกาะของเกาะห้อง
ครับผมซึ่งวันนี้เราจะไปเยี่ยมชมกัน
ครับผม
ครับผมแล้วความสวยงามของเกาะห้องครับ
ไฮไลท์ของเกาะห้องนะครับสังเกตดูหาดทรายนะครับทรายจะละเอียดมาก
ครับผม
ครับน้ำทะเลใสนะครับเหมาะที่จะเล่นน้ำนะครับว่ายน้ำได้นะครับหรือว่าดำน้ำดูปะการังก็ได้นะครับอันนี้คือจุดขายของ
ครับผม เกาะห้องใช่ไหมครับผม
เกาะห้อง ครับผม
ทราบข่าวมาว่าที่นี่เนี่ยยังมีลากูนที่มีความสวยงามอีกด้วย
ครับผมสำหรับลากูนจะอยู่ด้านหลังของเกาะนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะครับหลังจากที่นี้เราไปเที่ยวกันที่เกาะลากูน
ครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวหมอกพาท่านผู้ชมชมความสวยงามของเกาะห้องแห่งนี้กันก่อนดีกว่าครับ
ครับผม
ไปเลยพี่อุ๊ด
คุณผู้ชมครับเกาะห้องถือว่าเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ครับภายในมีห้องหรือลากูนสามารถเข้าไปผ่านทางถ้ำทะเลซึ่งเพิ่งค้นพบเมื่อ10 ปีที่แล้วครับขนาดของถ้ำนะครับกว้างประมาณ 2-10 เมตรลึก 150 เมตรมีเพดานต่ำซึ่งการเข้าถ้ำนะครับจะต้องรอระดับน้ำขึ้นน้ำลงให้เหมาะสมก่อนและยังเป็นจุดที่เรือซีแคนูนิยมมาเที่ยวกันซึ่งเรือหางยาวก็สามารถเที่ยวชมได้เช่นกันครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่หมอกพาท่านผู้ชมไปชมความสวยงามของเกาะห้องนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็น Unseen Thailand ของจังหวัดกระบี่เลยตอนนี้หมอกพาท่านผู้ชมมาอยู่อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับตรงนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่อุ๊ดครับ
นะครับเกาะนี้นะครับเขาเรียกว่าเกาะเหลาลาดิงนะครับเกาะเหลาลาดิงซึ่งเป็นภาษาพื้นเมืองนะครับเป็นภาษามาลายูนะครับแต่คนต่างชาตินะครับฝรั่ง
ครับ ครับ
ก็เห็นว่าหาดนี้สวยนะครับเลยตั้งชื่อใหม่ว่าชื่อเกาะพาราไดส์หรือว่า Paradise Island นะครับ
อ๋อ Paradise Island แสดงว่าเกาะนี้ต้องมีความสวยงามเป็นอย่างมากเลย
ครับผม สวยงามครับหาดทรายสวยสังเกตดูครับทรายสวยน้ำทะเลใสนะครับเห็นนักท่องเที่ยวว่ายน้ำกันเยอะแยะเลย
ครับผมเป็นเกาะเล็กๆใช่ไหมครับถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวที่นี่เนี่ยจะได้ชมความสวยงามในเรื่องของอะไรบ้างครับ
เป็นเกาะเล็กๆครับเกาะเล็กๆครับผม เรื่องของการว่ายน้ำครับหรือว่าการพักผ่อนบนชายหาดนะครับอันนี้คือเหมาะมากเลยนะครับ
ครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้หมอให้ท่านผู้ชมชมความสวยงามของเกาะแห่งนี้กันก่อนดีกว่าครับ
ครับผม
ไป
I have a dream.
เกาะเหลาลาดิงนะครับหรือว่าเกาะพาราไดซ์เป็นเกาะที่ถูกซุกซ่อนโดยธรรมชาติแฝงไว้ด้วยความสวยงามของหาดทรายและความเงียบสงบเป็นส่วนตัว สำหรับเกาะแห่งนี้นะครับเป็นที่พักอาศัยของกลุ่มสัมปทานลังนกแต่ก็ยังเปิดเกาะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมและพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ซึ่งภายในเกาะแห่งนี้นะครับมีหาดทรายที่ละเอียดมีปลาและปะการังที่สวยงามให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมกันและเล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลินอีกด้วยครับ และอีกที่หนึ่งนะครับที่หมอกอยากจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวได้ไปชมความสวยงามนั่นก็คือเกาะผักเบี้ยครับ เกาะผักเบี้ยเป็นเกาะเล็กๆอยู่ด้านหลังของเกาะห้องมีน้ำทะเลใสสะอาดเหมาะแก่การลงเล่นน้ำบรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ที่อยู่ริมหาดเกาะผักเบี้ยนี้นะครับแม้ว่าจะมีแนวชายหาดที่ไม่กว้างมากนักแต่ก็มีหาดทรายที่ขาวสะอาดไม่แพ้ที่อื่นเมื่อน้ำลงนะครับสันทรายที่เกาะผักเบี้ยก็จะปรากฏเป็นแนวยาวจรดอีกเกาะหนึ่งซึ่งเรียกว่าเกาะผักเบี้ยเช่นเดียวกันและสามารถเดินถึงกันได้ในเวลาที่น้ำลงเต็มที่เท่านั้นเพราะว่าในเวลาน้ำขึ้นน้ำก็จะแยกเกาะสองเกาะออกจากกันครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือความงามของหมู่เกาะกระบี่นะครับเป็นมนต์เสน่ห์ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมได้ตลอดทั้งปีเลยขนาดหมอกมา2ครั้งแล้วยังประทับใจไม่รู้ลืมเลยทีเดียวนะครับผมพี่อุ๊ดครับถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวสนใจที่จะมาเที่ยวที่นี่เนี่ยสามารถมาได้อย่างไรบ้างครับ
ครับผม ครับผมการเดินทางมาเที่ยวเกาะเล็กๆนี้นะครับก็เดินทางได้2แบบนะครับ1เดินทางกับเรือหางยาวนะครับโดยที่เดินทางมากันเอง
ครับผม
นะครับผมก็นั่งเรือไม่ไกลประมาณ 30-40 นาที
ครับ
จากอ่าวนางแล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็เดินทางกับเรือสปีดโบ๊ทนะครับ แล้วก็คือหมายถึงว่าเรือสปีดโบ๊ทนี้จะทำเวลาได้เร็ว
ครับผม
นะครับแล้วไปจอดตามจุดต่างๆได้หลายๆจุดนะครับ
ถ้าเกิดว่าสนใจจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ติดต่อได้ครับที่บริษัทเกาะพีพีทัวร์ในกระบี่นะครับเบอร์โทรศัพท์ 075 620 506-7 ครับ
ครับผมและวันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณพี่อู๊ดมากๆเลยนะครับผมที่นำเที่ยวกับเราในวันนี้นะครับผมถ้าเกิดมีโอกาสทริปหน้าอีก
โอ้
รับรองว่าต้อง
เรามีหลายเกาะเลยคุณหมอมีหลายที่เยอะแยะเลยในกระบี่นะครับปกติเรามีเกาะอยู่136เกาะนะครับอยู่ภายใต้การปกครองของจังหวัดกระบี่นะครับมีเกาะละหลายเกาะเลยนะครับ
ยังมีอีก ครับผม ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีก
ก็ยินดีครับโอกาสหน้าครับโอกาสหน้ายินดีเลยหลายที่ครับ
หลายที่ ครับผม ขอบคุณมากครับพี่อู๊ดครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับผม
คุณผู้ชมครับสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวหมอกจะพาท่านผู้ชมไปพบกับไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนั่นก็คือสระมรกตครับซึ่งมีความสวยงามมากที่สุดเลยไปกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับหมอก็พาท่านผู้ชมเดินทางมาถึงสระมรกตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกว่าหายเหนื่อยจริงๆเลยนะครับกับความสวยงามของที่นี่สมกับเป็น Unseen Thailand จริงๆเลยนะครับเดี๋ยวหมอให้ท่านผู้ชมชมความสวยงามของสระมรกตแห่งนี้กันก่อนดีกว่าครับ
ที่เราจะเห็นน้ำที่นี่เป็นสีเขียวมรกตนะครับ เหตุก็เป็นเพราะแบคทีเรียและสาหร่ายในน้ำซึ่งจะทำให้น้ำมีสีต่างๆ แตกต่างกัน และนอกจากนั้นนะครับ สายน้ำแร่ใต้ดินที่มีอยู่บริเวณนี้ ก็ยังทำให้สารแขวนลอยในน้ำตกตะกอนจึงทำให้น้ำมีความใสมาก และที่สำคัญนะครับ ถ้าเราเดินไปทางตอนเหนือ ก็จะเห็นสายน้ำที่ไหลลงมารวมกัน จนกลายเป็นสระน้ำมรกตแห่งนี้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับความสวยงามของสระมรกตแห่งนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวที่สระมรกตแห่งนี้นะครับสามารถเข้ามาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยแต่ถ้าอยากเห็นความสวยงามของน้ำเป็นสีมรกตแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้มาดูช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นและที่สำคัญต้องเป็นช่วงที่ท้องฟ้าเปิดไม่มีเมฆฝนมาบังนะครับจะได้สัมผัสความสวยงามของสระมรกตได้อย่างเต็มที่เลยเอาละครับวันนี้เราเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปหาอะไรอร่อยๆทานกับช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยครับ